พาหุงสหัส
สมภินิมิตสาวุธันตังเกเมขรังอุทิตโครสเสนมารังตานาหิตัมภวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตสัพพราติงโภรัมปนาระวะกมากมทานทยาคังขันติสุตันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกชวรังอติมาตปุตังกาวากิจากรรมสเนวสุธารุนันตังเมตังบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตคาคมติอาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปทังคุริมารวันตังเอเทปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัตวานกาธมุตรังอิวกาปินียาจินจายโททวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทพุทธังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมเหติงปุตเตนะเทระพุชเกนะธรรมาปยันโตอิโตปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหเทติพุชเกนะสุทัตถะตังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวาจ ทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนตเตชยมังคลานิมานาติเรกมปิโยจิตสัพพราติงโกรัมปนาระวะกมาคมทาตยาคังขันติสุตันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกชวรังอติมาตปุตังกาวากิจากรรมสเนวสุทารุนันตังเมตังบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเคตคาคมติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังเอเทปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัตวานกาธมุตรังอิวกาปินียาจินจายโตทวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะส ภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทพุทธังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมเหติงปุตเตนะเทระพุชเกนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหเทติพุชเกนะสุทัตถาตังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวา
ปางเมื่อพระองค์ ป รมพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธิ ณ โพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสพาหุภา